รวมใจ น้อมรำลึก จิตอาสาพัฒนา มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดสกลนคร เมื่อวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ที่บริเวณถนนแยกหอประปาบ้านโนนสูง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลพังขว้าง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบหมายให้พันเอกบัลลังก์ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดสกลนคร โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ จิตอาสาพระราชทาน และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า รวมใจจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงปกป้องคุ้มครองและขจัดภัยพิบัติที่จะเกิดแก่ปวงชนชาวไทย โรงพยาบาลค่ายกิติศรีวราสนับสนุนชุดแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการทางการแพทย์กับผู้ร่วมกิจกรรม จนจบภารกิจ ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน